สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูไวยากรณ์ด้วยกันอีกแล้วนะคะ เป็นไวยากรณ์นะคะของ HSK ระดับ1ค่ะ วันนี้ค่ะเป็นคำประเภทที่3นะคะ ก็คือคำอะไรเอ่ย代词นะคะ代词เป็นคำสรรพนามค่ะทุกคนสรรพนามแรกนะคะที่เราจะเรียนกันคือ疑问代词คือสรรพนามในการถามค่ะทุกคน เช่นว่าอะไรยังไงเท่าไหร่ ที่ไหนยังไงนะคะนี่คือเป็นสรรพนามในการถามเนาะ ตัวแรกค่ะคือคำว่า多นะคะ多แปลว่าเท่าไหร่ตัวอย่างเช่นอะไรคะ你多大你多大คุณอายุเท่าไหร่你คุณ多นะคะแปลว่าเท่าไหร่大คำนี้จริงๆแปลว่าอะไรคะจริงๆแปลว่าใหญ่ใช่ไหมเอ่ยแต่ที่นี้ค่ะมันเวลาพูดถึงว่า多大นะคะมันจะกลายไปว่าทำถึงอายุทันทีเลยนะคะ你多大คุณอายุเท่าไหร่คำว่าตัวคำนี้นะคะพูดถึงอะไรก็ได้เป็นการถามว่าอะไรเท่าไหร่นะคะข้างหลังของคำว่าตัวส่วนมากจะเป็นอะไรนะคะตามด้วย形容词นะคะคือพูด adjective ที่ว่า大小ใช่ไหมคะอะไร长อะไรเงี้ย多长长ที่เราหลายคนรู้จักไหมคะ长长นะคะจะเขียนใหม่นะ长คำนี้ค่ะมันแปลว่ายาวอย่างนี้นะฉะนั้นถ้าบอก多长ก็คืออะไรคะยาวเท่าไหร่นั่นเองนี่คือวิธีการถามนะคะว่าอะไรเท่าไหร่นะข้างหลังตาม adjective ได้หมดเลยนะคะ你多高เห็นไหม多高สูงเท่าไหร่ไหม高แปลว่าสูง多高เป็นการถามว่าสูงเท่าไหร่ทันทีเลยนี่คือวิธีการใช้คำว่าตัวนะคะต่อไป多少多少แปลว่าอะไรคะเท่าไหร่เท่าไหร่ที่นี่พูดถึงนะคะเป็นการพูดถึงถามจำนวนนั่นเองนะคะจำนวนนะตัวอย่างเช่นอะไรคะ你们班有多少个学生你们班有多少个学生你们พวกคุณใช่ไหมคะบ้านคำนี้แปลว่าห้อง有มี多少เท่าไหร่นะคะเท่าไหร่อะไรเอ่ย多少个多少个เป็นอะไรนะคะลักษณะนามของแปลว่าคนอันนะหรือว่าคนนั้นก็ได้นะคะเป็นอันชิ้นอย่างนี้นะ多少个学生ทำถึงจำนวนอะไรคะจำนวนของนักเรียนใช่ไหมว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ学生แปลว่านักเรียน เนี่ยค่ะการใช้คำว่า多少นะแปลว่าเท่าไหร่ ข้างหลังก็ตามด้วยสิ่งที่อยากถามไปเลยนะคะว่า多少个学生多少个苹果อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าอะไรคะมันจะเป็นอะไรได้อีกแปลว่ากี่บาทก็ได้เหมือนกันนะคะเป็นทำถึงเงินได้เหมือนกันนะคะเงินจำนวนเงินนะ เช่นว่า这个多少啊这个多少多少钱เห็นไหมก็พูดถึงว่าจำนวนเงินเท่าไหร่นั่นเองนะคะแต่แค่พูด多少เขาก็จะเข้าใจเหมือนกันถ้าเราไปซื้อของนะคะถามได้เหมือนกันนี่ก็ใช้คำว่า多少ต่อไปค่ะคำว่าอะไรคำว่าหนานะคะหนาคำนี้แปลว่าไหนคะทุกคนไหนนะเวลาถามอันนี้นี่อยู่ไหนอยู่ไหนนะคะหรือไปไหนยังไงใช้ได้ ตัวอย่างเช่น你喜欢哪个书包你喜欢哪个书包你คุณ喜欢ชอบ哪个哪ไหน个ก็เป็นลักษณะนามที่บอกไปนะคะ哪个คืออันไหน อะไรอันไหนคะ书包กระเป๋าใช่ไหมคะกระเป๋านักเรียนนั่นแหละนะคะ ชอบนะคะคุณชอบ กระเป๋านักเรียนอันไหนนะใบไหนนั่นเองเห็นไหมคะนี่คือวิธีการใช้หนานะ哪个ตามได้ด้วยลักษณะนามได้เลยนะคะ นี่คือหนาไหนต่อไปค่ะ哪儿นะคะ哪儿หรือว่า哪里แปลว่าอะไรคะแปลว่าที่ไหนคะทุกคน ที่ไหนนะถามถึงสถานที่นะคะ เช่นว่าคุณจะไปไหนยังไงนะคะพูดยังไง你在什么你在哪儿你在哪儿หรือว่า你在哪里你在哪里ได้เลยได้เหมือนกันนะคะ เอา哪儿ก็ได้哪里ก็ได้นะคะที่ไหนนะได้เหมือนกันเห็นไหมคะ นอกจากถามคนเนาะที่เนี่ยประธานนะคะที่นี่เราเปลี่ยนได้นะเป็นใครก็ได้ถ้าจะถามใครว่าอยู่ที่ไหนนะเช่น妈妈在哪里เห็นไหมแม่ใช่ไหมคะเปลี่ยนได้นะเป็น妈妈在哪儿妈妈在哪里คุณแม่อยู่ที่ไหน ได้หมดเลยนะที่นี่เปลี่ยนได้ สิ่งที่เราอยากถามว่าอยู่ที่ไหนนะคะเช่น อะไรคะ手机在哪儿手机在哪里ได้เหมือนกันเห็นไหมนี่วิธีการใช้คำว่า哪儿哪里นะคะถามว่าใครนะเอาคนนั้นอยู่ข้างหน้าแล้วก็ตามด้วยใจแล้วก็ตามด้วย哪儿หรือว่า哪里ได้เลยนะคะนี่คือ疑问代词นะคะเป็นการถามอีพีหนึ่งนะคะมี4ประโยคด้วยกันที่เราใช้คนไปทบทวนได้นะคะฝึกใช้กันนะ วันนี้เพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะยังไม่หมดนะ 疑问代词ยังไม่หมดค่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะโอเคค่ะบ๊ายบาย